บ้านเมืองต้องมีกติกาครับ ถ้าคนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกผมไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ผมจะไม่เป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังการปฏิวัติ ถ้าท่านไม่พูดความจริง ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ก็ยังเคลือบแคลงอยู่ ก่อนที่จะไปถึงปรองดอง ท่านต้องพูดความจริงเรื่องนี้ให้ประชาชนได้รับทราบโดยกระจ่างด้วย
คำถามนี้ไม่ควรมาถามผมคำถามบางประการตายแล้วก็ตอบไม่ได้
5 4 3 2
ผมเนี่ยไปร่วมจัดตั้งพันธมิตรเนี่ยตั้งแต่ปี 2546 47 นะเป็นกลุ่มแรกเลย ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ใช้ชื่อว่าพันธมิตรนะเราก็เป็นการรวมตัวกันเพื่อมาติดตามสถานการณ์การเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเห็นว่าคุณทักษิณเนี่ยพูดง่ายๆว่าเริ่มมีอิทธิพลทางการเมืองมากนะพี่กับคุณทักษิณนี่รู้จักกันตั้งแต่อยู่พรรคพลังธรรมนะคุณทักษิณเป็นคนเก่ง มีความรู้ความสามารถและที่สำคัญเนี่ยแกเป็นคนที่ร่ำรวยอยู่แล้วนะแกคงไม่เข้ามาเพื่อแสวงหาประโยชน์ แต่พอตอนหลังมาเนี่ยเราก็รู้สึกผิดหวังว่าเอ๊ะมันก็ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยก็ทำอะไรหลายอย่างที่ว่าเอาเปรียบ ในช่วงปลายปี 43 รอยต่อจะมาต้นปี 44 เนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญจำได้ไหม เรื่องซุกหุ้นไง ซุกหุ้นของคุณทักษิณนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าเอ๊ะคุณทักษิณเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนดีแล้วเพราะว่าถ้าแกเป็นคนดีทำไมแกเลี่ยงกฎหมาย นั่นอ่ะคือเราเริ่มจับแล้วทั้งๆที่เราเมื่อก่อนเราก็เคยสนับสนุนคุณทักษิณ
พอความนิยมที่มีต่อคุณทักษิณกับไทยรักไทยมันพุ่งสูงมากเนี่ยมันก็เลยเริ่มเกิดความกังวลขึ้น กับคนที่อาจจะบอกว่าเป็นกลุ่มอำนาจเก่าเป็นกลุ่มที่อาจจะบอบช้ำกับเศรษฐกิจต้มยำกุ้งพอสมควรแล้วมันเลยค่อยๆก่อตัว นะครับมาเป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มพันธมิตรกลุ่มเสื้อเหลืองในยุคนั้นนะครับแล้วก็มันค่อยเกิดเหตุปัจจัยที่มันไปกระตุ้นคือมันมีการพูดถึงพฤติกรรมพฤติการต่างๆนโยบายต่างๆเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนของนโยบายของรัฐบาลกับผลประโยชน์ทางธุรกิจของครอบครัวชินวัตรอะไรแบบนี้นะครับมันก็มีตัวที่มันกระตุ้นมวลชนอยู่ตลอดเวลาคุณทักษิณไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีคนออกมาโห่ร้องขับไล่ผสมผสานไปกับคนที่ออกมาเชียร์สู้ๆอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยเกิดเหมือนกับมีสภาวะของความขัดแย้งของผู้คนในสังคมเกิดขึ้นจนเป็นที่มาว่าคณะรัฐประหารก็เลยใช้เป็นข้ออ้างว่าเดี๋ยวมันจะขัดแย้งกันไปลุกลามบานปลายกันคนจะอาจจะมาทะเลาะเบาะแว้งกันตีกันเข่นฆ่ากันเพราะนั้นเราต้องตัดไฟเสียแต่ต้นลม
เนื่องด้วยขณะนี้ คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ได้เข้าควบคุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลไว้ได้แล้ว เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง จึงขอความร่วมมือ พี่น้องประชาชน ให้อยู่ในความสงบ
วันนี้ขอพูดเพื่อให้เป็นประวัติศาสตร์ไว้ยังไม่เคยพูดที่ไหนเขาบอกว่าอาจารย์คนสำคัญสำคัญที่เป็นผู้นำทางความคิดไม่สนับสนุนให้ออกมาต่อต้านรัฐประหารเพราะมองว่าคุณทักษิณน่าจะเป็นอันตรายมากกว่าการทำรัฐประหารหรือเปล่าเขาพูดแต่คำว่าเขาไม่ชอบรัฐประหารแต่การรัฐประหารในปี 49 เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องจัดการกับระบอบทักษิณขบวนการต่อต้านรัฐประหารปี 49 และพัฒนาจนมาเป็นขบวนการเสื้อแดงเนี่ยจึงค่อนข้างโดดเดี่ยวพูดง่ายๆมีแต่ไพร่ชนบทกับไพร่เมืองแต่ชนชั้นกลางอิสระก็มาร่วมนะแต่ที่เป็นปัญญาชนเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้และรวมทั้ง NGO เนี่ย ล้วนไปเชื่อและไปสนับสนุนคุณสนธิลิ้มทองกุลทั้งสิ้นไม่น่าเชื่อ แต่ก็เป็นไปแล้วกลายเป็นว่านายทุนที่มาจากการเลือกตั้งเลวร้ายกว่าการที่ทหารมายึดอำนาจ มันเป็นไปได้ยังไง มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้
ผมจะพูดความจริงครับ ความจริงที่ผมถูกบิดเบือนมาโดยตลอด ผมเป็นนายกเมื่อ 9 กุมภาพันธ์ 44 เพราะฉะนั้นตั้งแต่ 1 ธันวาคม 43 ผมไม่มีหุ้นในกลุ่มชินที่เป็นของตัวเองของเมียและของลูกที่ไม่บรรลุนิติภาวะเลยแม้แต่หุ้นเดียว
เราเน้นไปที่การตรวจสอบการทุจริตเป็นหลักเลย โดยเฉพาะของพี่เนี่ยพี่ในจุดยืนของพี่ก็คือเรื่องทุจริตเรื่องการตรวจสอบการทุจริตการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบเราต้องรู้นะตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลคุณทักษิณมีเรื่องถูกกล่าวหาเยอะนะคือถ้าคุณทักษิณไม่มีเชื้อเลยนะทำอะไรถูกต้องตามกฎหมายหมดเนี่ยถ้าคุณทักษิณจะถูกขบวนการที่จะล้มคุณทักษิณเนี่ยเขาก็ต้องสร้างเรื่องเอง ถูกไหมครับแต่นี่เพราะคุณทักษิณก็พลาดที่ไปมีเชื้อเหมือนกับคุณพิธาตอนนี้เหมือนกับคุณธนาธรเนี่ยที่ไปพลาดเรื่องถือหุ้นสื่อเนี่ยเห็นนะเนี่ยไปพลาดอย่างเงี้ย ก็เป็นเชื้อให้เขาเอาไปเล่นต้องพูดตรงๆเลยว่าเราไม่ได้เคยคิดหรือว่าเราจะไปร่วมกันนะก่อที่บอกว่าเป็นสารตั้งต้นที่จะให้เกิดการรัฐประหารแต่เราไม่รู้นะว่าตอนหลังๆมาเนี่ยนะครับที่มีคนเข้ามาร่วมแล้วก็ถูกแย่งการนำไปโดยคุณสนธิกับคุณจำลองศรีเมืองเนี่ยนะครับที่แย่งการนำไปจัดเป็น5แกนนำพันธมิตรรุ่นหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะมี connection หรือว่าเขาจะมีการไปวางแผนอะไรกับใครยังไงนะครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ไปร่วมประชุมกับเขานะหลายครั้งที่สำคัญสำคัญเขาก็ไม่เคยให้พี่รู้นะ
ถ้าพูดถึงเชิงความคิดนะมันเป็นการต่อสู้กันของประชาธิปไตย2แบบประชาธิปไตยคุณธรรมปะทะประชาธิปไตยเลือกตั้ง มันยังไม่มีคำว่าขวาหรือซ้ายชัดเจนในยุคนั้นรัฐประหาร 49 ทำให้เกิดรัฐธรรมนูญปี 50 มีการเลือกตั้งในปี 50 ตัวแสดงเดิมก็ลงสู่สนามแข่งขันกันมันเลยเกิดการปะทะกันทางความคิดปะทะกันของมวลชนเกิดความขัดแย้งของผู้คนในสังคมยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงกลับจะรุนแรงด้วยซ้ำจนมาถึงการเลือกตั้งปี 54 ก็ยังไม่จบสิ้นจนกระทั่งต้องมีรัฐประหารอีกครั้งปี 57
ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ 1 2557 เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ
ไม่จบและนี่คือความต่อเนื่องของการทำรัฐประหารเพราะเขามองว่า 49 เนี่ยมีรัฐธรรมนูญ 50 เนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้คือคุณทักษิณยังได้อำนาจอยู่ดังนั้นการทำรัฐประหารปี 57 เนี่ย เขาจึงวางเอาไว้หมดเลยมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เลิกรานะมีทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนั่นก็คือเครือข่ายระบอบอำมาตย์เป็นสงครามป้อมค่ายเลยคือหนึ่งพรรคต่างๆบอกเลยว่าไม่เอาก้าวไกลด้วยเหตุผล112 สว ก็ไม่เอาก้าวไกลด้วยเหตุผล112อะไรมันจะเหมือนกันป่านนั้นถ้าไม่มีการชี้นำการมีก้าวไกลมาทำให้เพื่อไทยเนี่ยกลายเป็นไม่ใช่อะไรที่น่ากลัวละ
แล้วทำไมมันถึงรัฐประหารกันได้ตั้ง 13-14 ครั้ง และในอนาคตก็ยังไม่หมด อย่าไปคิดว่าประเทศไทยจะไม่มีการรัฐประหารครั้งที่ 14 นะ ลองดิวการจัดตั้งรัฐบาลนี่ไม่จบนะ เขายึดอำนาจเลยนะ เพื่อไทยถึงต้องยอมไง เพื่อไทยถึงต้องยอมทุกอย่าง เพราะยอมไปดีกว่า ถ้ามันยึดอำนาจอีกคราวนี้ ไม่เหลืออะไรเลย ทักษิณก็ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้อะไรเลย
ถ้าเราลองดูตัวละครอ่ะคือคนที่ทำรัฐประหารปี 57 กับคนทำรัฐประหารปี 49 เนี่ยก็ถือว่าต้องเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันแค่เปลี่ยนผ่าน
ครับ
จากนายทหารรุ่นหนึ่งมาสู่อีกรุ่นหนึ่งเท่านั้นแต่เราก็เห็นนะองคาพยพอ่ะคนที่มาวันนี้เราเรียกเขาว่า3ปอถ้าย้อนเวลาไปเมื่อตอนปี 49อ่ะเขาก็คือขุนทหารอ่ะคนสำคัญแต่วันนั้นเขาอาจจะตำแหน่งยังไม่สูงที่สุดแต่เขาก็มีส่วนในการควบคุมกำลังพลในการเข้าไปยึดสถานที่ต่างๆในการก่อปฏิบัติการยึดอำนาจพอปี 57 เขาก็แค่เลื่อนระดับขึ้นมาเป็นคนที่สั่งการสูงสุดเท่านั้นเองพูดง่ายๆคือมันยังเป็นขบวนการเดียวกัน ที่ต่อเนื่องกันมา
เขากำลังทำกันอยู่ไม่ใช่เหรอ ที่เขาบอกว่าเหลืองกับแดงเลิกลบกันมาลบกับส้ม
มันเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอครับ
<laughs> อ๋อก็เขาพยายามทำกันอยู่มันก็มองเห็นชัดแล้วหลายคนก็พูดแล้วแต่ถ้าอย่างนี้นะก็เรื่องของเขาแต่พี่นะไม่ยุ่งด้วย
พี่กำลังจะบอกว่าสงครามในเมื่อ 17 ปีที่แล้วมันกำลังจะจบลงแล้วในวันนี้
จะมาบอกว่ามันจบ ก็ไม่ได้ ไปสรุปอย่างนั้นก็ไม่ได้ เราจะไปรู้ได้ไงอนาคต ผลประโยชน์ขัดกันเมื่อไหร่มันก็กัดกันอีก จะไปสรุปอย่างนั้นไม่ได้ ก็เหมือนอย่างที่ใครจะไปคาดคิดว่าไอ้พวกเผด็จการทหารเนี่ยนะที่มันโค่นล้มระบอบทักษิณเนี่ยมาวันนี้มันมาจับมือกันมาร่วมรัฐบาลกันทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ตอนหาเสียงมันก็บอกว่ามันไม่เอาสองลุง
คนโกรธนะ อย่างตอนนี้คนก็โกรธเพื่อไทย เพราะว่าคนเสื้อแดงจำนวนเกือบทั้งหมดเนี่ยเขาหวังว่าพรรคเพื่อไทยต้องเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย คุณข้ามขั้วไปได้ยังไง ส่วนใหญ่เขาโกรธ แต่อาจารย์เนี่ยเข้าใจ ถามว่าโกรธไหมก็โกรธแบบไม่เคยหวังไง ไม่ค่อยหวังไง เพราะว่าเรารู้ว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ เป็นต้นทุนที่สูงมาก อาจารย์ว่ามันหมดเลยอ่ะ หมดเลยอ่ะนะก็เท่ากับต้องไปเริ่มต้นใหม่ แต่เริ่มต้นใหม่ในฐานะที่คุณอยู่ฟากจารีตแล้วนะ เพราะนั้นไอ้สิ่งที่คุณทำมาเนี่ยกลายเป็นพรรคอื่นได้ประโยชน์ ก้าวไกลนี่เท่ากับมาเก็บดอกออกผลของคนเสื้อแดงเลย ได้เลยเพราะว่ามันสร้างเอาไว้ แล้วร่วมกับ New Voter คนรุ่นใหม่ นี่ไม่ได้พูดด้วยความโกรธเกลียดนะ ว่าไปตามจริง แต่ว่าดังที่บอกแล้วว่ามันใช้เวลานานเหลือเกินตั้งแต่ปี 49 จนถึงปัจจุบัน เพราะนั้นเนื้อหาของการสืบทอดอำนาจการทำรัฐประหารยังดำรงอยู่ จนถึงเดี๋ยวนี้แหละ ก็คือฝั่งจารีตอำนาจนิยมไม่ยอมแพ้
ผีตัวใหม่เกิดขึ้นมานานละคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามีผีทักษิณแล้วก็มีปีศาจธนาธรมรดกที่คุณธนาธรทิ้งไว้หลังจากที่อนาคตใหม่ถูกยุบก็คือพรรคก้าวไกลคุณธนาธรเองก็ยังมีบทบาทในทางกายภาพจริงๆแบบมันเป็นศึกที่เขาก็วัดกันมานานพอสมควรนะของคนที่เขารักษาอำนาจมาตั้งแต่หลังปี57อะว่าตกลงเนี่ยเขาควรจะกลัวผีทักษิณหรือปีศาจธนาธรมากกว่ากันซึ่งพอผลการเลือกตั้งปี66ออกมาเนี่ยคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยผีสีแดงเนี่ยน่ากลัวน้อยกว่าปีศาจสีส้มนะมันก็คงจะพอเป็นบทสรุปได้แหละว่าการเมืองไทยหลังจากนี้ถ้าไม่มองว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องน่ากังวลจนเกินไปสำหรับระบอบประชาธิปไตยนะก็แปลว่าเรากำลังพัฒนาไปสู่การมีประชาธิปไตยที่สู้กันด้วยอุดมการณ์มากขึ้นแล้วก็น่าจะมีโอกาสพัฒนาไปสู่ประชาธิปไตยที่มันสมบูรณ์แบบมากกว่าที่ผ่านมา